Autobike Booster วันนี้เรามีข่าวใหญ่ในแวดวงทหารอากาศที่น่าตื่นเต้นมาก ไทยได้ของโคตรเทพ ไทย F สิบหก มือเก๋า SAAB สามสี่ศูนย์ จากนอร์เวย์เสริมเขี้ยวเล็บเหนือฟ้า ซึ่งหมายถึงการเสริมกำลังเครื่องบินรบและสนับสนุนการลาดตระเวนทางอากาศให้แก่กองทัพอากาศไทยมาดูกันว่าใครได้อะไรมีกำลังอะไรใหม่และผลที่จะตามมาจะเป็นอย่างไร หนึ่ง พื้นฐานและที่มา ทำไมถึงมาจากนอร์เวย์ ในช่วงที่หลายประเทศพยายามเพิ่มศักยภาพทางอากาศรัฐนอร์เวย์เป็นหนึ่งในประเทศที่มีเทคโนโลยีการบินทันสมัยและเมื่อมีการตัดสินใจทางการเมืองการขายหรือโอนถ่ายเครื่องบินบางรุ่นโอกาสนี้เปิดให้กับไทย การได้ F สิบหก มือเก่าแต่ผ่านการใช้งานแล้วจากนอร์เวย์หมายถึงเราจะได้รับเครื่องบินรบที่ผ่านการทดสอบจริงในสนามรบมีประวัติการใช้งานจริงและอุปกรณ์สนับสนุนบางส่วนอาจมีการปรับปรุงหรือยกระดับระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ให้เหมาะกับยุทธศาสตร์ของไทย นอกจากนี้ SAAB สามสี่ศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องบินลำเลียงลาดตระเวนทางอากาศประเภทเครื่องยนต์ใบพัดของสวีเดน นอร์เวย์ก็เป็นทรัพยากรที่มีประโยชน์ในการเก็บข้อมูลข่าวสารทางอากาศเสริมความสามารถเหนือฟ้าในด้านการลาดตระเวนและการตรวจจับ สอง รายละเอียดเครื่องบิน ขีดความสามารถที่ได้รับ F สิบหก มือเก๋า แม้จะไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดแต่ F สิบหก ที่นำเข้ามายังมีจุดเด่นหลายอย่างเช่นความคล่องตัวความเร็วความสามารถติดอาวุธที่หลากหลายจรวดนำทาง ปืนกล อาวุธอากาศสู่พื้น และระบบบินอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถดัดแปลงหรืออัปเกรดได้ จุดที่ต้องตรวจสอบคือสถานะการซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้า อุปกรณ์นำทางและความเข้ากันได้กับระบบอาวุธใหม่ที่ไทยมีอยู่ SAAB สามสี่ศูนย์ ปกติ SAAB สามสี่ศูนย์ ถูกใช้เป็นเครื่องบินโดยสารหรือเครื่องบินลำเลียงเบาแต่รุ่นทางทหารถูกปรับแต่งให้เป็นเครื่องบินลาดตระเวนเช่นติดตั้งเรดาร์สถานีอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์ตรวจจับสัญญาณเหมาะกับภารกิจสอดแนมทางอากาศหรือร่วมกับเครื่องบินรบในการสนับสนุนขีดความสามารถในการมอนิเตอร์เขตทางอากาศ สาม ประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์สำหรับไทย การป้องกันอธิปไตยทางอากาศ เมื่อมีเครื่องบินรบและเครื่องบินลาดตระเวนเพิ่มขึ้นไทยสามารถเฝ้าระวังชายแดนทางอากาศได้ดีขึ้นและตอบสนองการละเมิดอธิปไตยได้ทันเวลา เสริมศักยภาพการฝึกและพัฒนา นักบินและช่างเทคนิคจะได้เรียนรู้ระบบจากเครื่องบินที่ผ่านการใช้งานจริงทั้งข้อดีและข้อจำกัดช่วยให้เกิดการพัฒนาต่อยอด ความร่วมมือระหว่างประเทศ การได้เครื่องบินจากนอร์เวย์แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างสองประเทศอาจเปิดโอกาสในการแลกเปลี่ยนความรู้การซ่อมบำรุงหรือการซื้อชิ้นส่วนในอนาคต ต้นทุนและความคุ้มค่า แม้จะเป็นเครื่องบินมือสองแต่ถ้าการปรับปรุงและบำรุงรักษาทำได้ดีอาจประหยัดงบประมาณกว่าการสั่งซื้อเครื่องใหม่ทั้งหมด สี่ ความท้าทายและปัจจัยที่ต้องจับตา อายุการใช้งานและความคงทนเครื่องบินมือเก่ามีชั่วโมงบินสูงใช้งานหนักมาแล้วต้องประเมินสภาพโครงสร้างและความปลอดภัย การบูรณะและอัปเกรดต้องตรวจสอบว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และระบบอาวุธสามารถอัปเกรดให้ทันสมัยได้หรือไม่ การฝึกคนและซ่อมบำรุงบุคลากรต้องมีความรู้เฉพาะทางและอาจต้องส่งไปฝึกที่ต่างประเทศหรือนำช่างจากนอร์เวย์มาร่วมงาน ชิ้นส่วนและการสนับสนุนในระยะยาวจำเป็นต้องมีเครือข่ายจัดหาชิ้นส่วนนำเข้าอย่างต่อเนื่อง ห้า ผลกระทบและภาพรวมในอนาคต เมื่อไทยได้ F สิบหก มือเก๋าและ SAAB สามสี่ศูนย์ เข้ามาเสริมกำลังจะช่วยขยาย ฟ้าของไทย ให้แข็งแรงขึ้นโดยเฉพาะในภารกิจลาดตระเวนประจำการเฝ้าระวังและตอบโต้ภัยคุกคาม